โอเคถือว่าห้าเรามานะคุณผู้ชมค่ะห้าเรามาล่างเห็นไหม ห้าเรามาล่างนะคะล่างออกแปดห้านะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งแมตช์นะคะเพราะว่าเราท้ากันที่เลขห้าเนาะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือสองสองเจ็ดนะคะสำหรับสามตัวบนนะคะโอเคยินดีกับทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ
รัฐบาลไทยกันบ้างนะคะ ไทยปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไปในหลายๆงวดละ ที่ผ่านมาคือ อ่ะถ้าถ้าถ้าปีที่แล้วนะฉันไม่เถียง <laughs> ถ้าปีที่แล้วคือ ฉันได้ฉายาว่าสำนักเลขหลุด <laughs> ฉันได้ฉายฉายาว่าสำนักเลขหลุดสำหรับปีที่แล้วเพราะว่า หนึ่งปีมันมีอยู่ยี่สิบยี่อ่าอ่ายี่สิบสี่งวดฉันหลุดไปแล้วยี่สิบห้างวดนะคะสำหรับปีที่แล้วนะคะฉันก็ต้องยอมจำนนกับโชคชะตาสำหรับปีที่แล้วแต่ปีนี้ฉันมา ปีนี้ฉันมานะคะงวดที่แล้ว มานะคะห้าเรามานะฮะเราเคาะห้าห้ามานะฮะเออ งวดนี้ไม่ใช่ปีที่แล้วงวดงวดที่แล้วนะห้าเรามาห้าแปดนะคะห้าแปดชำระปลายทางนะที่รักนะคะนี่ นะเก็บปลายทางยี่สิบเก้าบาทเตรียมเงินไว้เลยยี่สิบเก้าบาทนะคะค่าจัดส่งก็ประมาณไม่เกินสามสิบบาทนี่แหละนะคะก็ก็เสียค่าค่าจัดส่งด้วยนะเสียเสียค่าค่าจัดส่งด้วยนะคะอ่ะงวดนี้เคาะไปที่เลขเก้า งวดนี้เคาะไปที่เลขเก้านะคะเออมันอาจจะกลับกล้องกลับด้านสักนิดนึงนะคะแต่เราดูออกแล้วว่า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 เป็นเลขเก้านะคะไทยนะคะอันนี้ไทย นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแบบ มันจะต้องใช้อันเนี้ยอ่ะไฟฉายแล้วกัน เคาะไปที่เลขเก้า นะคะเคาะไปที่เลขเก้านะคะไทยสองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเคาะไปที่เลขเก้า เก้าที่ไอติมบอกเลย งวดเนี้ยมีเก้าสองตัว ไอติมเคาะ คือท้าเลยนะคะทุกคนค่ะท้าเลยนะ เก้าจะมาสองตัว เก้าจะมาสองตัวนะคะไอติมให้เป็นเก้านี้ก่อน แต่ตัวที่คิดอยู่ในใจคือเก้าเก้านะแต่ว่าก็คือโอเค มันอาจมันอาจจะซื้อง่ายแต่แต่อาจจะลุ้นยากไปนิดนึง ขออนุญาตตัดเก้าเก้าไว้ในใจก่อนทดไว้ในใจนะคะ อาจจะไม่ได้ลงในใบนี้นะ ไม่ได้ลงในใบนี้นะคะอืม เก้าแรกคือเก้าสอง นะคะเก้าแรกคือเก้าสองนะคะทุกคนช่วยแบบบูชาหน่อยนะคะคนเกิดวันจันทร์พฤหัสเสาร์อาทิตย์สี่วันนี้บูชามานะคะยี่สิบเก้าบาทเอาไปใส่ไว้ในไว้ในกระเป๋าเงินนะคะ เอาไปใส่ไว้เถอะเธอ นี่ ไปใส่ไว้เถอะเธอเอ้ยนะคะ หาผู้ชายก็หายากแล้วเราอย่าให้การหาโชคหาลาภหาเงินมันยากไปอีกนะคะมันมันจะกลายเป็นลำบากซ้ำซ้อนเธอนะคะเออเราเราเราไปหาผู้ชายเราหายากแล้ว เราให้เราหาโชคหาลาภง่ายๆหน่อย นะคะทุกคนเอาไปใส่ไว้ไว้ไว้ในกระเป๋าเงินของคุณนะคะให้มันมีโชคมีลาภง่ายๆนะคะเราเข้าใจว่าคือแบบว่า หาผู้ชายมันหายากแล้วเราลองหาโชคหาลาภเปลี่ยนโฟกัสเป็นหาโชคหาลาภดูนะคะเอออย่าไปหาผู้ชงผู้ชายให้มันมากนะคะมีเงินเข้าไปเลี้ยงนะผู้ชายน่ะนะคะแต่แต่ละคนน่ะ หลายๆคนที่ไม่ได้มาดูไลฟ์สดไอติมน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้โชคไปแล้วได้เงินไปแล้วเอาไปเลี้ยงผู้ชายหมด ฉันบอกเลยนะคะ เออเอาไปเลี้ยงผู้ชายหมด ทุกทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยนะคะหวยออกเนี่ยเนี่ย อีกไม่เกินสองวันเนี่ยพาผู้ชายไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่ที่อ่าพัทยาละ อ่า พาผู้ชายไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่พัทยาละนะคะเออเวลาได้โชคได้ลาภแล้วก็ตัดตัดเก็บตัดอะไรบ้างตัดเก็บตัดออมบ้างอย่าไปทุ่มเทผู้ชายมากนะคะเออแต่ละคนเนี่ยเวลาเราไปเจอกันที่หาดริมหาดพัทยาน่ะเจอแต่ เอฟ ซี อาจารย์ไอติมมาขอถ่ายรูปเพราะว่าได้โชคลาภจาก การซื้อเลขซื้อหวยแล้วก็อะไร บูชาสองได้ไหมคะได้ค่ะคุณมาลัยนะคะสองเก้านะคะยี่สิบเก้าบาทก็คือคูณสองเข้าไปได้เลยนะคะเออ ไปเจอกันที่ริมหาดตลอดเพราะว่าได้โชคได้ลาภเสร็จปุ๊บก็ พาผู้ชายไป นู่นกินกุ้งเผาปลาเผาอยู่ริมหาดนู่นอยู่ในเต็นท์พัทยานู่นบางแสนนู่นไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่นู่น <laughs> นะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอส่วนสามตัวของของไอติมนะอ่ะทุกคนชัดไหมมันชัดอยู่เนาะ ถ้าเป็น feel เนี้ยได้ นะคะเป็น feel เนี้ยได้ อืม นี่ เก้าสองเก้าสามเก้าห้า ทำไมไอติมบอกว่ามันมันมีเลขเก้าสองตัว ไอติมเคาะเลยเป็นแบบนี้ สามตัวน่ะทุกคนเล่นง่ายมากนะคะ สามตัวคือทุกคนเล่นง่ายมาก แค่นี้เลย แล้วเก้าแล้วเก้าเด่นบนนะเธอ แล้วเก้าเด่นบนนะ เก้าเก้าสองเก้าเก้าสามและเก้าเก้าสี่เล่นง่ายมาก งวดเนี้ยเล่นง่ายมากนะคะโอเคบูชาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอดมินทักหานะคะกดหนึ่งไว้เลยนะคะพิมพ์เลขหนึ่งไว้นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินทักหาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรในช่องแชทส่วนตัวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้เลยเนาะนี่น้องแอดมินทักหาแล้วนะคะใครที่กดหนึ่งไว้น้องแอดมินทักหาแล้วส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ด้วย นะคะนี่ อาแคปหน้าจอก่อนนะคะสำหรับสำหรับรัฐบาลไทยในงวดนี้เป็น feel นี้นะ นี่เลย ไม่ใช่ เป็น feel นี้เห็นไหม ทุกคนชัดไหม เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสามแล้วก็เก้าเก้าสี่ นะคะไอติมชอบเลขเก้าสองตัวนะคะและไม่ได้ชอบอย่างเดียวได้มีความรู้สึกว่า ยังไงมันมีแน่นอนเลขเก้างวดวันที่สองพฤษภาคมมีเลขเก้าสองตัวแน่นอนนะคะแต่ คาดการไม่รู้ว่ามันจะอยู่บนหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัวหรือเปล่าเราไม่รู้ นะคะเราไม่รู้แต่คืออันนี้คือคัดมาเป็นแบบว่าเป็นน้ำกะทิแล้วนะคะคัดมาเป็นน้ำกะทิแล้วนะคะให้กับทุกคนแล้วก็คือเก้า เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสามแล้วก็เก้าเก้าสี่เล่นง่ายมากนะคะตัวที่ เห็นไหมเห็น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 ไฟไหม ตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะเป็นตัวนี้เลย นะคะตัวที่ชอบมากที่สุดคือตัวนี้นะคะนะคะเออใครไม่ตามก็แล้วแต่นะคะเลขเก้าอ่ะเออ ก็ตามนี้นะคะ อืมตามนี้ รู้เรื่องนะคะเอาไปแล้วทุกคนเฮงๆปังๆกันนะคะแล้ว